สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกตกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในคลิปนี้วิดีโอนี้ค่ะพี่พี่ๆขาใครที่กำลังมองหารถเก๋งไปใช้งานสักหนึ่งคัน ที่งบราคาถูกๆ ราคาประหยัดเลยนะคุณพี่ขาวันนี้คลิปนี้มีทางออกแน่นอน Civic เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับวันนี้มีส่วนลดโปรโมชั่นให้พิเศษเฉพาะคลิปนี้เท่านั้น ในส่วนของตัว Civic คันนี้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด รุ่นตัว E มาในรุ่นของตัวปี สองพันสิบสาม ตัวเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้บอกเลยว่าได้ส่วนลดเยอะมากๆ อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาหน้าป้าย สามเก้าแปด ตัววันนี้คลิปนี้เหลือเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถค่ะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official นะคะ จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่า วันนี้จัดโปรโมชั่นโหดมากๆค่ะพี่พี่ๆค่ะ Civic คันนี้นะ ได้เป็นตัวเครื่องพันแปดตัว E ไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นกิโล รถปี สองพันสิบสาม บอกเลยว่ารถสวยสภาพดีมากๆเลย คันนี้ได้เป็นตัวบอดี้สีดำนะคะดำเดิมจากโรงงาน ที่สำคัญเครื่องยนต์เนี่ยสดมากๆ คันนี้ไม่เคยติดตั้งแก๊ส ไม่เคยดมแก๊สมาก่อนค่ะ รับประกันโครงสร้างรถยนต์ รับประกันประวัติรถยนต์นะคะพี่พี่ๆค่ะ เครื่องยนต์ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวเบนซินล้วนๆ ไม่เคยติดตั้งแก๊ส ไม่เคยดมแก๊สมาก่อน ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ สติกเกอร์คำเตือน สติกเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบเดิมๆจากโรงงาน ใครได้ไปคลิปนี้นะ ราคาดีโชคดีมากๆพี่ๆค่ะป่ะเราไปชมด้านข้างของตัวรถกันบ้าง ด้านข้างของตัวรถนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมจากโรงงานมา มาพร้อมกับตัวระบบดิสเบรกนะคะสี่ล้อกันเลย และในส่วนของตัวซีรีส์ยางจะเป็น สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ หนึ่งหก ค่ะ แม็กสี่วงสี่เส้นไม่มีอาการคดไม่มีอาการดุ้งใดๆ เดี๋ยวเกดให้ดูภายใน คันนี้จะได้เป็นตัวภายในโทนสีเบจนะคะ ได้เป็นตัวเบาะหนังทุกแถวตอน ลูกค้าร่องรอยการใช้งานเนี่ยถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมาก รับประกันหลังการขายให้เช่นเคยนะคะ รับประกันโครงสร้างรถ รับประกันประวัติรถยนต์ค่ะ แผ่นเพจบุเพจเดิมๆจากโรงงานซีลซอกน็อตด้านข้างประตูต่างๆ ไม่มีการไขใดๆค่ะ ฝากระโปรงหรือว่าโครงสร้างรถยนต์บอกเลยนะว่าสเปคเดิมโรงงานแน่นอนรอยเป็นอาชัดเจนนะคะ ลูกค้าขาไม่มีการตอกใหม่ทำใหม่น็อตด้านข้างประตูไม่มีการไขเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของตัวภายในนะคะคอนโซลเนี่ยจะได้เป็นตัวสี two-tone กันแบบนี้ มีแอร์แบ็กให้กันคู่หน้าค่ะ และที่สำคัญเครื่องเล่นนะคะต่างๆเนี่ยได้เป็นตัวเครื่องเล่นบล็อกเดิมจากโรงงาน เล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ใส่แผ่น ซี ดี ได้ค่ะ ในส่วนของตัวระบบแอร์นะคะคันนี้ได้เป็นแอร์ระบบออโต้มีจอแสดงผลให้เช่นเดียวกัน และเกียร์คันนี้ค่ะ ได้เป็นตัวเกียร์ระบบออโต้เป็นตัวดีไซน์เส้นตรงกันแบบนี้ค่ะ บอกเลยว่าน่าใช้งานสปอร์ตมากๆนะพวงมาลัยได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบ multifunction ควบคุมเครื่องเล่นได้ เพิ่มเสียงลดเสียงเลือก channel ได้ค่ะพี่พี่ขาฝั่งขวามีในส่วนของตัวระบบ cruise control นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้า หน้าจอต่างๆนะคะ ได้เป็นตัวจอระบบดิจิตอลแล้วเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของตัวเลขไมล์มาเพียงแค่หนึ่งแสนสามหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นเกขออนุญาตให้ดูราคาหน้าป้าย วันนี้ Civic นะคะ Civic FB เก้ ก้าหมื่นเก้าพัน บาทในส่วนของตัวส่วนลดโปรโมชั่นค่ะ จากราคาหน้าป้าย สามเก้าแปด เหลือเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด รุ่นตัว E นะคะ มาในรุ่นของตัวปี สองพันสิบสาม ตัวเกียร์ออโต้เป็นตัว เอฟ บี นะพี่ๆนะ ราคาถูกมากผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ประมาณ ห้าพัน หกพัน เท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลยนะพี่ๆนะป่าเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้างในส่วนของตัวด้านหลังของตัวรถค่ะพี่ๆขาคันนี้บอกเลยว่าขับเดิมๆก็คือว่าหล่อแน่นอน หล่อภูมิฐานแน่นอนค่ะเหมาะในส่วนของตัววัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานนะพี่ๆนะด้านหลังด้านท้ายนะคะพวกถาดรองท้ายมีมาให้เข้าซีลเข้าซอกเข้าแก้มเรียบร้อยค่ะคันนี้รองเอาเชื้อเพลิงตัว อี แปดห้า นะรับประกันโครงสร้างรถยนต์ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยติดตั้งแก๊สไม่เคยดมแก๊สมาก่อนอย่างแน่นอนนะคะซีลซอกน็อตด้านท้ายด้านหลังนะคะ ไม่มีการไขใดๆฝาท้ายเป็นตัวฝาท้ายเดิมไฟท้ายเป็นตัวไฟท้ายเดิมค่ะพี่ๆขามาเดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างรถยนต์ฝั่งขวามือกันบ้าง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของคนขับนะคะ พวกซีลซอกสติกเกอร์บอกลมยางทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลย และขึ้นไปด้านบนยางขอบประตูนะคะ หรือว่าพวกรอยเม็ดอาร์คนะคะ ชัดเจนเดิมๆจากโรงงานทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวากันแบบนี้ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคันกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะสี่บานประตู กระจกมองข้างก็สามารถควบคุมแบบไฟฟ้า และมีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ เดิมๆจากโรงงาน ในส่วนของตัวบอดี้รถลูกค้าค่ะได้เป็นตัวสีดำเสมอสวยแบบรอบคัน กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในตัวนะคะกุญแจเนี่ยได้เป็นตัวกุญแจรีโมทแบบนี้ บอกเลยว่า Civic วันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทในส่วนลดนะลูกค้าค่ะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 นะคะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดด้านหน้านะคะ ลูกค้าขาและก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเสียงค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ